คลิปนี้จะมาเล่าถึงเรื่องของความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเด็กที่ถูกทำแท้ง นะครับ ความเข้าใจผิดนี้ขอสรุปให้ฟังก่อนเลยว่าคนเนี่ยมักจะคิดว่าชีวิตตกต่ำเพราะเด็กเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวร แต่จริงมันอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ครับแต่มันเกิดจากแรงกรรมที่ทำ แต่คราวนี้ ในแก่นของเรื่องนี้แค่ผมอยากจะไข ความ เห็นผิดของท่านที่หลายๆท่านที่ไปทำแท้งมา แล้ว ชีวิตมันจะพังถูกไหมครับทุกคนชีวิตพังหมด ไม่ว่าคุณจะรวยขนาดไหน แต่ไม่ว่าคุณจะมี อะไรที่สมบูรณ์แบบขนาดไหนถ้าหากทำแท้งแล้วมันจะมี ช่องทางกรรมทำให้คุณต้องมีปัญหาชีวิตอย่างแสนสาหัส แม้ว่าคุณจะรวย แม้ว่าคุณจะมีครอบครัวสมบูรณ์ทุกอย่างตำแหน่งหน้าที่การงานมันจะเล่นงานในจุดที่เราเนี่ยเจ็บที่สุด ไม่ใช่เด็กเล่นงานแต่เป็นวิบากกรรมเล่นงาน นะครับคราวนี้ <coughs> จุดที่มีปัญหาของคนที่ มักจะเห็นผิดคือเมื่อทำแท้งเสร็จ ก็จะ ชีวิตมันจะจะดรอปจะตกต่ำอย่างรุนแรงเป็นหนี้ แล้วก็ป่วย นะครับจะได้อะไรก็หลุดหมด มีปัญหาทะเลาะกันแล้วก็โดนพัดภาคแฟนทิ้งตรงไหนมันจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้เยอะโดยเฉพาะเรื่องนี้ คราวนี้คนที่ติดกรรมตัวนี้เนี่ยก็จะหาทางออก โดยการ ไปหาตำหนักร่างทรงหมอดูอะไรก็ตาม ซึ่งผมไม่ได้ปรามาส แต่มันแต่ด้วยแรงกรรมที่ เข้าใจผิดตรงนี้แรงกรรมจะดันให้ไป หนีเสือปากจระเข้กำลังทุกข์อยู่เรื่องนี้ ก็ไปเจอกับผู้ที่เป็นมิจฉาชีพ หลอกเอาเงินคุณซ้ำอีกรอบ หรือหลายๆรอบก็ตาม เพราะว่าคุณไม่ยอมรับผิด คุณไม่สำนึกในกรรมนั้นจึงพยายามหาทางดิ้นรนไปในทิศทางที่ผิด แทนที่จะมาปฏิบัติธรรม นำส่งผลบุญให้เริ่มต้นรักษาศีล ปฏิบัติธรรมแล้วก็สำรวมกายวาจาใจว่าเราจะไม่ทำผิดแบบนี้แทนที่จะทำแบบนี้ไม่ กับวิ่งหนี ความทุกข์โดยการที่ ไปขอคำแนะนำจากผู้ที่ไม่รู้ และอ้างว่าตนเองรู้ ดังนั้นพอไปหาคนกลุ่มนี้ กรรมก็เอาหนักลงไปอีก คุณไม่สำนึกนี่ไม่สำนึกฉันจะเล่นงานหนักขึ้น เพราะนั้น พอไปปุ๊บก็จะโดนพวกเนี้ยหลอกเอาเงิน แล้วก็พูดให้กลัว หลักของเขาเนี่ยคือเขาจะพูดให้เรากลัวแล้วเราก็จะเชื่อ แล้วก็ก็จะทายมั่วๆนะแต่เขาก็มีจิตวิทยาในการมองดูว่าเออเราติดกรรมอะไรมาแล้วก็จะขู่แล้วก็ เรียกร้องเอาเงิน เลิกเลิกทำเด็ก อาจจะไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวร เด็กอาจจะกลายเป็นเด็กดี ผมมีประสบการณ์กับอาจารย์นนท์เรื่องของเด็ก ที่ตามพ่อตามแม่มา เกาะเป็นชิ้นเนื้อเกาะเป็นเป็นเป็นแขนเด็กแขนอย่างเดียวเกาะตรงนี้เกาะตรงนี้พ่อแม่ปวดตรงไหนแม่ปวดตรงตรงนมตรงนี้ เด็กดูดนม นะครับแต่มันมีแค่หัว เด็ก บางทีก็ มือเด็กแขนเด็กก็มาจับตรงนี้นะเราก็ปวดไปถึงว่าเป็นเพราะอะไร อาการเหล่านี้อ่ะมันมันไม่ใช่ทุกกรณีแต่ว่าเห็นเยอะ เด็กที่ เขาเข้าใจพ่อแม่ก็มีพ่อแม่ทำเขาเขาไม่โกรธก็มีเยอะนะครับ แต่สิ่งปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า มันเกิดจากแรงวิบากกรรมเป็นหลัก แล้วคุณก็วิ่งหาไปก็หวังว่า หาวิธีส่งให้เด็กไปเกิดแล้วตัวเองจะสบายขึ้น ฝันไปเถอะ ไม่มีทาง ผมกับอาจารย์นนท์อยู่ตรงนี้มานาน เราเจอเคสมาเยอะแม้กระทั่งเคสที่วัดไผ่วัดไผ่เงิน ที่มีศพเด็ก สองพันสอง ศพเมื่อหลายปีก่อน ผมกับอาจารย์นนท์ไปที่วัดไผ่เงินตอนนั้นไปถ่ายทำรายการ รายการอะไรจำไม่ได้ ก็ไปนั่งก็เห็นเด็กเนี่ย คลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่ตรง โกดังซึ่งโกดังก็มีไม่กี่ช่องนะฮะ เด็กก็คลานเห็นสามสี่คน ก็โผล่มามุมนี้โผล่มุมมุมนั้นคลานไปคลานมา สิ่งสำคัญคือพอเราไปมันมีกลิ่นเน่าของศพขึ้นมาทั้งที่มันไม่มีศพ ซึ่ง คือเด็กเขาแสดงให้รู้ นะครับ แล้วก็ เด็กก็ คืออาจารย์นนท์ก็สื่อกับเด็ก นะครับ เพราะว่าวันนั้นเราไปทำคลิปเรื่องเรื่องนี้แหละ สองพันสอง ศพเนี่ยเด็กที่ถูกทำแท้งเจอไปเปิดดูในข่าวเอาหลายปี เด็กก็อยากไปเกิด แต่ว่าไปเกิดไม่ได้ ทำไมเด็กถึงไปเกิดไม่ได้ ส่วนหนึ่งไปเกิดได้ แต่ส่วนหนึ่งเกิดไม่ได้และยังมีตกค้างทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยที่วัดไผ่เงิน สาเหตุที่มันตกค้างอยู่ก็เพราะว่า มันเป็นสัญญากรรมที่พ่อแม่ของเด็กจะต้องมาทำพิธีขอขมา และตัดสัญญากรรมและส่งบุญให้เขาไปเกิดด้วยตัวของพ่อแม่เด็กเอง นี่คือจุดสำคัญที่สุดเลย แต่คราวนี้มันก็ไม่ทุกกรณี ตอนนั้นอาจารย์นนท์ก็บอกว่า มีเด็กมาหาเป็นเด็กอายุประมาณห้าขวบ หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำ ก็มา เรียกอาจารย์นนท์ว่าพี่ บอกว่าผมอยากไปเกิด ผมกับเพื่อนอยากไปเกิด แล้วทำยังไงอาจารย์นนท์แกก็รู้ได้ทันทีนะครับสมาธิแกแรง แกบอกว่าหนิงเราจะต้องหาทำบุญบวชพระ เพราะเด็กหลายๆคนที่เป็นเด็กผู้ชายเขาเกิดมาแล้วเขาจะได้บวชแต่เขาตายซะก่อน ดังนั้นเขาจึงอย่างน้อยจึง อยากจะ ได้ผลบุญจากการที่ ได้เป็น ได้ จากผมกับอาจารย์นนท์และก็น้าเนี่ยไปเป็นเจ้าภาพบวชพระแล้วส่งบุญให้กับเด็กเหล่านั้นแล้วเขาจึงจะไปเกิดได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ มีโอกาสไม่ช้าไม่นานก็มีโอกาสได้ไปที่วัดแห่งหนึ่งแล้วก็ไปเกิดเอ่อแล้วก็ไป ส่ง ไปสนับสนุนให้คน ได้บวช คนหรือสองคนผมจำไม่ได้ หลังจาก ที่ได้ทำพิธี อุปสมบทเสร็จ อาจารย์นงก็ออกมาเล่าบอกว่าเด็กเขาก็มาหาเด็กคนเดิม ส่วนคนที่ตามมาก็เพื่อนเพื่อนเขา ตามมาเป็นดวงไฟเต็มเลย เด็กเขามาขอบคุณบอกว่าวันนี้เขายิ้มวันนี้เขาจะไปเกิดเขามาลาและมาขอบคุณ นะครับมาขอบคุณแล้วก็มาลา ขอบคุณพี่ที่ช่วยให้เขาและเพื่อนไปเกิดแต่ว่า หนูเขาใช้คำว่าหนูแต่หนู ยัง สงสารเพื่อนของหนูอีกหลายคนที่ ยังไปเกิดไม่ได้ ต้องเฝ้าอยู่ตรงนี้รอพ่อแม่ ต้องใช้บุญครับต้องใช้บุญมาก กว่าที่จะส่งให้เขาพวกเขาไปเกิดได้ บางคนแค้นบางคนคนไม่แค้นแต่ว่าอะไรก็ตาม แรงกรรมเป็นสิ่งสำคัญ สัญญากรรมเป็นสิ่งสำคัญ เด็กไม่ได้อยู่ดีๆมามีเหตุให้ต้องถูกทำแท้งแต่เด็กเหล่านี้เด็กเหล่านี้ล้วนมีกรรมเก่ามาก่อนจากการพลัดพรากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรืออาจจะเคยทำแท้งอะไรมาก็ตาม มา พอจะได้มาเกิดเป็นคนก็ถูกพ่อแม่ทำแท้ง เพราะเขาเพราะเด็กเคยทำกรรมมาก่อน นั่นเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าวงเวียนกรรมที่เป็นรูปธรรมจักรไง เป็น วงเวียนกรรมหมุนอยู่นั่น จนกว่าจะเรียนธรรมะ แล้วมาหาทางตัด เส้นทางกรรม เพื่อที่จะหลุดพ้นต่อไป นะครับเป็นเจ้าภาพบวชพระแล้วอุทิศให้นะครับใครที่ทำแท้งเรื่องนี้ อุทิศให้เขานะพูดประโยคนึงนะฮะขอให้หนู ชื่อนี้ ลูกเราจงไปเกิดกับครอบครัวที่พร้อมณบัดนี้ต้องพูดประโยคนี้นะครับผมพูดแค่ครั้งเดียวนะ